มารุลีเห็นใจน้องพี่ ว่าสิ้นคืนนี้
เอ้ยอย่าขำดิเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ล่มมารุลีหนึ่งสองสาม
ร่ม มาลุลี เป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มารุลีเห็นใจน้องพี่ ว่าสิ้นคืนนี้ น้องพี่สิ้นกัน
ไปนอน
เก่งมากเก่งมาก
เขาไปเอาจากตรงนู้นอ่ะ
อ๋ออะไรอ่ะ
ของใครไม่รู้ทำให้
ใครอ่ะ
ไม่รู้ใครว่าลูกสวย ขอบคุณค่ะ ไปนอนแล้วนะ
ไปด้วย ฝันดีค่ะ สู้ๆนอนได้แล้วค่อยเขียนตอนเช้า
ก็ว่านั่งเขียนตั้งนาน
นอนกันนอนกัน
ไม่ฟังเลย
<laughs> สวยอ่ะ เออลืมถอดไวเลส หน่อยไม่เป็นไร
หัวใจที่ยังห่วงบางอ่อน ฉันพบแน่นอน Hongyok ไปนอนเลยนะ
พอๆกันเนาะ เพราะว่าไม่มีใครจะคู่เจ้ได้แล้วไง
ไม่มีใครคู่แกแล้ว
<laughs>